ถ้าเด็ดเอาไปทำน้ำพริกน้ำปลาหวานนี่เอาไปจิ้มกินนี่น่าจะอร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆอยากกินไหมคะ อันนี้คือต้นขนุนหน้าบ้านนะคะ เป็นแม่หมูนะคะ อันนี้ก็คือลูกหมู
มารีวิวผลไม้ข้างบ้านกับน้องภูนะครับ ไปกัน อันต้นนี้คือลูกมอน
แล้วก็
ไป ดูกัน สีแดงรสชาติเปรี้ยวมาก ต่อไปสี ม่วง มีรสชาติหวานหน่อย หนึ่ง อันนี้ต้นมะม่วงไข่ลูกใหญ่ๆเลย อืม
อันนี้คือต้นมะม่วงหน้าบ้านนะคะ ปกติไม่ค่อยจะออกนะคะ แต่ตอนนี้ออกเยอะมาก ดกมากเลยค่ะ ถ้าเด็ดเอาไปทำน้ำพริกน้ำปลาหวานนี่เอาไปจิ้มกินนี่น่าจะอร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆอยากกินไหมคะ ก็ของบี้มันไม่ อันนี้นะคะคือต้นผักปลังนะคะ เอาไปทำเป็นกับข้าวก็ยังได้นะคะ อร่อยมาก อันนี้คือต้นขนุนหน้าบ้านนะคะ ทุกปีก็คือแบบออกได้กินตลอด แต่ปีนี้ออกน้อยมากเลยค่ะ อันนี้นะคะคือต้นกะเพราหน้าบ้านนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ ปกติก็คือจะปลูกดอกไม้เยอะมาก แต่อันนี้ก็คือยังไม่ได้เอามาลงนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือต้นดอกไม้ก็คือต้นดอกทองอุไรนะคะ อันนี้นะคะคือต้นดอกกุหลาบเองนะคะ ปกติมีสามต้นนะคะ แต่ตอนนี้เหลือสองต้นเพราะว่ามันตาย <laughs> อันนี้คือต้นมะขามละข้างบ้านนะคะ มันยังมีฝักอยู่นะคะ ถ้าเราเอาไปจิ้มกับน้ำพริกนี่อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ โอ๊ย เห็นไหมคะ มันยังเขียวอยู่ ถ้าเราเอาไปจิ้มนี่อร่อยมากๆเลย หืม หวานมากเลยค่ะ กูเป็นคนกินเปรี้ยวได้ไง อันนี้คือต้นว่านหางจระเข้นะคะ ปลูกได้แบบขึ้นดีมาก อยู่ข้างหลังบ้านเลย ที่จริงแล้วมันมีแค่ต้นเดียวนะคะ แต่มันแพร่เป็นหลายต้นเลยค่ะ อันนี้นะคะคือต้นแก้วมังกรนะคะ ปกติก็คือออกลูกแล้วนะคะ แต่ปีนี้ยังไม่ออกนะคะ นี่นะคะคือต้นข่านะคะ ตอนแรกมันจะเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ แต่พอมันโตขึ้นมามันจะใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือต้นมะขามหลังบ้านนะคะ มีหลายต้นมากๆเลยนะคะ นู่นเลยค่ะ จะมารีวิวสัตว์เลี้ยงในบ้านกันนะคะ เริ่มจากไก่เลยนะคะ ไก่ในบ้านก็จะมีประมาณนี้นะคะ แต่ยังมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ปล่อยไก่ไปเล่นแล้วนะคะ ไก่อารมณ์ดีสุดๆ
走了吧。
อันนี้นะคะไก่ที่บ้านนะคะเยอะมาก
你们好，我找啥呗？อะไรด้วย 我好包啥白人这样
นี่
在多点那会两个。
โอ้ ต่อไปก็คือ เราจะมาดูหมูกันนะคะ ว่ามีกี่ตัวทั้งหมดกี่ตัวกันนะคะ นี่นะคะคือหมูตัวแรกนะคะ ตรงนี้ก็จะมีอยู่สามตัวเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแม่หมูนะคะ อันนี้ก็คือลูกหมู นี่ก็คือเล้าไก่นะคะ
เอ๊ะผมคิดว่าเข้าไปได้
นี่ก็จะเป็นไก่ชนกับแม่ไก่นะคะ